แกงกะทิปลาดุกเลใส่ใบชะพลูกับหน่อข่าอ่อนหอมๆชวนให้เหนื่อยข้าวอีกแล้วค่ะ แกงกะทิปลาดุกบุ๋มจะตั้งหางกะทิให้ร้อนแล้วก็เอาเครื่องแกงกะทิกับเคยกุ้งลงไปละลาย น้ำปรุงก็ใส่ปลาลงไปเลย เล็กว่าลูกชายบุญอยากกินปลาดุก วันนี้เลยไปล่าซื้อปลาดุกมาตัวหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาท ปรุงรสเกลือน้ำตาล เพิ่มความหอมและก็ความเผ็ดร้อนด้วยหน่อข่าใบกรูดและก็ใบชะพลูค่ะ และก็จะราดหัวกะทิปิดท้าย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงปลาดุกเลเนื้อจะไม่คาว แถมหอมเครื่องแกงมากเลยค่ะ เครื่องแกงที่บูมใช้จะเป็นเครื่องแกงกะทิใต้ รสชาติจะเข้มข้นรับรองว่าใครทำก็อร่อย สนใจสั่งซื้อเครื่องแกงใต้กดลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ปลาดุกเลบุ๋มจะชอบเอามาแกงกะทิแบบนี้ ได้ความหอมของใบชะพลู เนื้อปลาดุกเลก็หวานอร่อย ถ้าใครไม่เคยกินแนะนำเลยค่ะ แกงเสร็จแล้วพร้อมตักเสิร์ฟปลาดุกวันนี้ ตัวกำลังน่ากินพอดี ตักแกงมาราดข้าวร้อนๆแถมมีลูกตอข้องชอบ ข้าวกันสุดๆเลยค่ะ